ด่างนะ
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มามาแก้ส่วงแก้ส่วงไข่ได้จ้ะเด้อ ยำทะเลเดือดจ้าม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 า พนะกุ้ง โอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องจ้าอืม นี่จ้า มากินเด้อมากินนำกันเด้อเรื่องทางเผ็ดบ่ต้องห่วงนะคะยำทะเลเดือดปลาร้านัวนะคะโอ้ยกระดาษกระดาษปิวมาใส่ของยายใส่ข้าวโพดด้วยเด้อค่ะเด้อมีหอยแครงมีกุ้งมีหมึกแล้วก็มีปลาน้อยจ้าปลาน้อยทอดเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องจ้าพุ่นน่ะหมึกน่ะก็ ตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ อืมแซ่บๆนำกันจ้ะยายติ๋วคิดอยากเนาะเออนี่ค่ะร้านมาเปิดใหม่หน้าบ้านยายติ๋วนี่เองนะคะ จ้ะจานนี้ไม่แพงนะคะ ไม่ใช่จานเลยค่ะถาดค่ะถาดนี้ไม่แพงเลย ถาดนี้ ร้อยห้าสิบค่ะ นี่นะคะ มามากินกันจ้ะ ยำทะเลปลาร้านัวจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันมาค่ะมา จ้ะลูกค้า ก็เลยไปลองอุดหนุนเพิ่นจะเปิดร้านใหม่นะคะเพิ่นก็มาซื้อเครื่องซอยยายติ๋วเนาะค่ะเนาะน้ำปลาร้าเพิ่นก็มาซื้อของยายติ๋วค่ะไปใส่นะคะ มาค่ะมากินนำกันจ้าทุกผู้ทุกคนอืม โอ้ยเดี๋ยวได้ยายติ๋วจะซดข้าวโพดก่อนเด้อจ้ะ เออว่าความเผ็ดมันจะซีขนาดไหนนะคะมามามาชิมกันจ้ะ อ้าว อืม ปลาทอดโอ้ยพี่น้องจ๋าเผ็ดหลาย อืม อืม ปลาทอดกับตัวเป้งๆเลยเด้อค่ะเด้อ อืม อืมมอง กรอบดีค่ะ เห็นไหม ตัวเป้งๆเลยจ้ะ น้องเขาใช้ของเกรดเอเลยนะคะ
มาอีกสามสิบ มันแข็ง อีกสิบบาท
มาค่ะมามากินนำกันแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า เดี๋ยวติ๋วมาเฮ็ดวีแวบให้น้ำลายเลย <laughs> เด้อเด้ออืม มาอีกคำหนึ่งจ้ะ อืมเอาข้าวโพดใส่น้ำกุ้งนี่สิ สิอันนั้นใส่อีกจ้ะอืม อืมอืม ได้ยินไหมคะ เสียงกรอบ อร่อยมากเลยจ้า มาค่ะมาสุขุสุขุน เอฟ ซีทุกคนนะคะทั่วโลกเลยจ้ะ เมืองนอกเมืองหน้า เมืองไทยเมืองลาง มา ประเทศลาวประเทศไทย ทั่วทุกมุมโลกนะคะยายติ๋วจะขอซอยก่อนเด้อค่ะเด้ออดบ่ไหวแล้วจ้า เอามาอวดพี่น้องลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมใหม่ยายติ๋วนะคะเนาะ ที่มากินยำทะเลปลาร้านัวนำยายติ๋วจ้า บ๊ายบายจ้า รักทุกคนนะคะ